มีความภาคภูมิใจในการนำเสนอผลงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาหรือมรภ.สงขลานั่นเองนะครับ ซึ่งได้มีการลงนามความร่วมมือสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติอบจ.สงขลาและภาคีเครือข่าย ผนึกกำลังพัฒนาระบบสุขภาพปฐมภูมิ และจัดเวทีสาธารณะ จัดทำแผนขับเคลื่อนการอภิบาลนะครับ ระบบสุขภาพท้องถิ่นเป็นข่าวดีมากๆเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับเมื่อวันพุธที่ 8 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ที่ผ่านมานะครับรองศาสตราจารย์ดร.ทัศนาสิริโชติอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาหรือมรภ.สงขลาได้ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการพัฒนาระบบสุขภาพปฐมภูมิจังหวัดสงขลาและเวทีสาธารณะจัดทำแผนขับเคลื่อนการอภิบาลระบบสุขภาพท้องถิ่นระดับจังหวัดระหว่างสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติหรือสช.กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาก็คืออบจ.สงขลานะครับและภาคีเครือข่ายโดยมีนายไพเจนมากสุวรรณนายกอบจ.สงขลาเป็นประธานในพิธีณห้องประชุมริมหาด2โรงแรมหาดแก้วอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างข้อตกลงความร่วมมือกับภาคีที่เกี่ยวข้องในกลไกการอภิบาลระบบสุขภาพท้องถิ่นจังหวัดสงขลา และการจัดทำแผนปฏิบัติการพัฒนาพื้นที่นำร่องอำเภอควนเนียงและสิงหนครรวมทั้งเพื่อสร้างความเข้าใจแนวทางการอภิบาลระบบสุขภาพท้องถิ่นและกลไกตลอดจนกระบวนการที่พึงประสงค์ พร้อมทั้งมีการบรรยายข้อมูลการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเช่นกระบวนการสร้างการมีส่วนร่วมในการอภิบาลระบบสุขภาพท้องถิ่น งานวิจัยกับพัฒนาระบบสุขภาพท้องถิ่นความท้าทายของการพัฒนาระบบสุขภาพปฐมภูมิในทศวรรษหน้า และเพื่อศึกษาตลอดจนพัฒนารูปแบบกลไกความร่วมมือระหว่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการอภิบาลระบบสุขภาพท้องถิ่นที่สามารถจัดบริการสุขภาพระดับปฐมภูมิได้ตรงกับปัญหาของประชาชนในพื้นที่ได้ที่ประชุมหารือเชิงนโยบายในการสร้างระบบกลไกการอภิบาลระบบสุขภาพท้องถิ่นจังหวัดสงขลาครับ และในโอกาสเดียวกันนี้นะครับในวันอังคารที่ 7 เดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช 2566 ครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สดานนท์วัตธรรมรองคณบดีฝ่ายวิชาการและประกันคุณภาพการศึกษาคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มรภ.สงขลาได้เสวนาในหัวข้อการนำเสนอผลการศึกษาเบื้องต้นโครงการวิจัยการศึกษาและพัฒนากลไกความร่วมมือระหว่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่ออภิบาลระบบสุขภาพท้องถิ่นภายใต้บริบทการถ่ายโอนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลให้แก่องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ต่อไปก็จะได้มีการพัฒนากันมากยิ่งขึ้นในส่วนของเรื่องราวในส่วนของการทำงานนะครับ เพื่อให้ประชาชนนั้นมีความสะดวกมากที่สุด แล้วก็จะได้นะครับมีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดจากการมีสุขภาพที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับ นับได้ว่าเป็นข่าวที่ดียิ่งแล้วก็เป็นผลงานที่นะครับร่วมปรบมือนะครับ ให้มากๆเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าทำเพื่อท้องถิ่นโดยเฉพาะครับ เป็นผลงานของมรภ.สงขลานั่นเองครับ